อะไร
พอดีพระพุงยังฮิตถึงเยอะโต๊ะในน้องเนาะ
อย่างนั้นอย่างไรก็ไม่ไม่ช่วย
ไอ้นี่พวกคางใช่ไหมครับนี่ไอ้บวบเหรอครับนี่ ไอ้นะไอ้นี่น้ำเต้าอ่ะ
น้ำเต้า
อืม
เต้าไฟ ดิน พึ่งลงครั้งแรก
อืม
ขึ้นไม่เสมอ
ถ่ายภาพนิ่งนะด้วยนะเนี่ยนะ
ทั้งนิ่งทั้งวิดีโอเลย
เออ
ยิงมันตอนบักสวยเนอะ อันนี้ร่องใหม่อะลูกร่องใหม่ดินมันใหม่ถึงมันไม่ค่อยขึ้น
ครับ
ดู
เก็บของจังเพลินจัง
เก็บทุกวัน
เก็บทุกวัน โอ้ทุกทุกพื้นที่ ได้หมดเลยใช่ไหมครับที่ว่างนี่
คือตรงไหนที่ว่า
คือแซมได้หมดเลย
ค่ะป้าจะเสียบไปใช้หมดเลย
ครับ
คือไม่ไม่ต้องให้ยากขึ้นเดี๋ยวว่า
ครับ ก็คือให้ไอ้ปวกพัก
หลายประโยชน์
ปวกพัก เนี้ยนะปวกพักเลื่อยพักไรในดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นโหระพาเป็นนั้น